สวัสดีจ้า วันนี้จะมานึ่งขนมให้ดูจ้า อันนี้เป็นแป้งที่ผสมไว้เป็นบ้าบิ่นนะคะ บ้าบิ่น บ้าบิ่นหรือว่าเผือกจี่นั่นเองนะคะ ที่แป้งที่เหลือ ทีนี้จะมาทำยังไง ทีนี้จะเอามานึ่งจ้ะ จะเอามานึ่งนะคะ ดูซิมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเผือกบด เผือกบดนะคะ เราเอาไปนึ่งแล้วทีนี้เอามาผสมคือที่ทำเหลือไว้นะคะ ทีนี้เราจะเอามานึ่งจ้ะ มันมีส่วนผสม มันมีแป้ง มีแป้งเขา มีแป้งในนี้นะ ก็จะมีแป้ง แป้งอะไรนะ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียวนะคะ ทีนี้แล้วก็มีมะพร้าวขูด มีทั้งมะพร้าวแก่ มะพร้าวทึนทึก แล้วก็มะพร้าวอ่อน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย แล้วก็มีเกลืออยู่ในนี้นะคะ ทีนี้เราจะมานึ่งจะดูว่าหน้าตามันจะออกมาแบบไหนนะคะ อันนี้มันมีเผือก มีเผือกบดอยู่ในนี้นะคะ มันมีเผือกอยู่แล้วในนี้ เราจะเอามาที่ว่าทำเผือกจี่หรือว่าบ้าบิ่นนั่นเอง แต่เราทีนี้เราจะมานึ่ง เราจะเอามานึ่งดูซิว่าแป้งที่ทำข้าวจี่หรือว่าแป้งที่เอามาทำบ้าบิ่นเนี่ย เราเอาไปนึ่งแล้ว ดูซิมันจะเป็นยังไงจ้ะ เพราะว่ากินเหลือนะคะ กินเหลือแล้วคือจะไม่เอามาทำแบบว่าเผือกจี่หรือว่า จะเอามาทำแบบว่าบ้าบิ่นแล้วนะคะ ทีนี้จะเอามานึ่ง จะดูซิว่ามันจะออกมาแบบไหน อันนี้คือเอาไปนึ่งเนี่ยคือครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เอามาทำนะคะ จะมาดูว่าหน้าตามันเป็นยังไง แล้วมันนึ่งแล้วนึ่งได้ไหม แล้วมันนึ่งแล้วมันจะสวย มันจะกินได้ไหม นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ ก็จะมานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง จะมาดูว่ามันจะกินได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาชิมกันจ้ะ เปิดไฟก่อนนะคะ นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละจ้า ครึ่งชั่วโมงแล้วมาเจอกันใหม่จ้า จ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาจ้า เรามาดูกันว่าได้ยัง โอ้โห สวยงามมากเลยจ้า สวยงามมากเลยนะคะ เรามาดูว่าใช้ได้ยัง เรามาดูว่าขนมเผือกนึ่งของเราเนี่ยสุกได้ที่หรือยัง สุกแล้วจ้า ปิดไฟได้เลยจ้า ทีนี้เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้า ขอชิมให้ดูก่อนนะคะ มันยังร้อนอยู่นะคะ ต้องรอให้เย็นก่อนแล้วถึงจะมาตัดเป็นชิ้นๆได้จ้า ทีนี้ก็มาชิมซะก่อนนะคะ อร่อยหวานมัน อร่อยมาก สูตรนี้ก็อร่อยจ้า สูตรนี้ ถ้าจะนึ่งนะคะ ถ้าจะนึ่งทำกินแบบนี้แล้วตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ต้องใส่แป้งข้าวเจ้าเยอะหน่อยนะคะ มันจะได้แข็งตัวจ้ะ อย่าใส่มากจนเกินไป มันแข็งเกินไปมันจะไม่อร่อยจ้ะ อร่อยมากเลย ตอนนี้กำลังพอดีจ้ะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วทีนี้เราจะมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนจ้า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขนมเผือกนึ่งจ้า สวยงามมากเลยจ้า เดี๋ยวรอให้เย็นก่อน เดี๋ยวมาตัดเป็นชิ้นๆจ้า ลองดูนะคะ ทำง่ายๆจ้า ลองดู อันนี้ก็ลองเหมือนกันนะคะ ว่าจะมันอร่อยไหม ตกลงและสรุปแล้วว่าอร่อยมากเลยจ้ะ จ้า แค่นี้นะจ้า บ๊ายบายจ้า